โอเคผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนเอ้ยทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับรายการ Elastic Studio นะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับ minecraft Pokemon นะหรือ Pixelmon นั่นแหละครับโอเค ก็ครับเก็บไว้กันต่อนะครับยังผมยังไม่ทำยังไม่ทำอะไรอ่ะเป็น อ่าเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยเนี่ย ผมยังไม่ทำโปเกบอลนะครับก็เอาไปว่าผมจะเก็บไว้กันต่อนะครับ ให้แบบแชมเปี้ยนเราหุ่นก่อนใช่ป่ะเดี๋ยวแล้วค่อยไปหาจับโปเกมอนนะครับ โอเค อือฮึอือฮึรู้สึกเหมือนปลาจะหมดนะ เราปลาเราใกล้หมดแล้วครับเราไปหาล่า ปฏิคากันนะพูดพูดมาหลาย part แล้วครับว่าจะล่าปฏิคาแต่ก็ไม่ล่าสักทีนะครับ <laughs> หมดเก็บเวลนะครับโอเค มันไม่เกิดแต่คือมันติคาไม่เกิดแต่มันพูดทำไมนะครับ ช่างมันเถอะครับโอเคนี่มันตัวอะไรเนี่ยเป็น เก็บเวลครับ ไม่สนมันจะคาเก็บเวลครับสแคตไปไม่เป็นไรเลย ไม่ตายสิไม่ไม่เป็นไรโอเค มาชึบมาชึบ มาจิครับจงเกิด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 แนบไปเจียน อู้ถึงเลยเว้ยสุดยอดเอ็มเบอร์บาย ยาฮูได้ชิคเก้นมานะครับแมวไม่สู้เยอะเยอะเฮ้ยหนอนน่ะหูเมตาพอด มาสังเกตจะเบาไปหรือเปล่าครับผมขอเพิ่มเพิ่มสเกลแล้วกันนะครับโอ้นี่ก็ดังไป โอเคนะครับผม เมตาพอด เมตาพอดเอาจะไฟเหรอหูสามสามจำได้นายคือตบเราอะเมื่อครั้งที่แล้ว นะตบเราตายเลยเราขอแก้แค้น ดูเดือดดูเดือดโอ้โหมันมันไม่มันไม่ได้ดูเดือดเลยครับ โอเคครับเราได้ เป็น โกโก้บีนมาแล้วเนี่ยครับไปทำเป็น เป็นอะไรวะลืมนะไม่เป็นไรครับตัวอะไรครับบนชายหาดนะครับอันนี้เขตอะไรครับ อ่าไม่เขตบริสนะครับรู้สึกว่าเขตนี้ครับจะมีซุยคุณเกิดนะครับเป็นโปเกมอนแบบนั้นเองนะครับผมเกิดตอนกลางคืนหรือเปล่านะเอาเอาไปว่าเรา เราเล่นเล่นเล่นงานตอนกลางคืนด้วยกันนะครับโอเค อ่ะกระตุกค้างแหลกกิน คุกกี้ฟิตแป๊บ อะไรเนี่ยบ็อกสโน โอเคนะครับ ปึ๊บปึ๊บไม่เจอมาติครับเลยเอ๊ะผมไปเขตนู้นดีไหมเขตเมเมซ่านะครับโอเคไม้ตัวมีไหมมีแล้วกันนะครับ ครับเป็นอ่าเป็นเป็นเรือนะครับเพราะว่าเราจะมุ่งสู่แกนไลน์ครับเล่นเล่นพวกนี้หลายหลาย part นะ <laughs> โอเคครับผมได้โบ๊ทมาแล้วนะครับกล่องคราฟกล่องขาวไปด้วยนะครับผมอ่า โอเคครับผม ชึบชึบชึบ อ่ากระตุกอุ้ยนี่มันมาติคราฟนี่ว่าโหโปเกมอน ไปเถอะครับเรือครับเรือเรือเรือเจ๊งเรือครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วเก็บไปก่อนครับ ชอย อ่ะ ลงเรือลงเรือลงเรือเลยแล้วกัน นะ ชามิวเรียน เดี๋ยวคนแรงโอ้โหจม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  ตัวอะไรครับไอ้นกนี้มันเวลเยอะใช่ไหมรู้สึกว่าร่างนี้มันเวลเยอะนะ ประมาณสัก หกสิบ อืมห้าสิบเก้าเวลเยอะครับเราสู้มันเลยดีไหมโอ้โหเว้ยโคตรหวังสูงครับไปสู้กับ นกเนี่ยครับ โอเคเขตนี้ผมชอบนะคือมันมีมันมีอะไรนะโปเกมอนหลายตัวที่ผมอยากได้ครับอยู่ในเขตนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราหาหาหาอะไรนะมาจิคราฟกันเลยเนี่ยนะครับผมอ่าฮะ เฮ้ยมาจิคราฟมาจิคราฟโอ้ รีบอีกแล้วครับผมอยากขึ้นไปด้านบนอ่ะอารอนอารอนไม่สู้ครับ คือผมเป็นธาตุไฟผมแพ้ธาตุเฮ้ยลูเฟส ลูเฟอร์ลูเฟสลูเฟอร์ใช่ช่างมันนะครับโอ้มาจิคราฟงอ เอาไปว่าเราข้ามมาจิคราฟไปกันนะครับ มันจะได้เวลไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมโอเค ชิบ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 เฮ้ยมาจิคราฟเวลสิบสามมากโหยคอยชอย คอย คอย <laughs> สองมิลเลียนเอ้าผิด skill อีก นะครับ โอเค ซึ่งมาจิคราฟเนี่ยมันจะพัฒนาร่างเป็นอ่าเป็นเกรดอนเนี่ยเป็นโปเกมอน ธาตุมังกรหรือเปล่าเนี่ยครับ หูนั่นมันอีวาร์กนะครับอีวาร์กโอเคอีวาร์กเนี่ยก็เอาไปว่ามันเป็นอีวาร์กแล้วกันนะ อ่าเราได้ปลามาสิบเอ็ดตัวก็ก็น่าจะพอสำหรับอยู่อยู่นั่นแหละอยู่ได้สักสามวันแล้วกัน <laughs> อยู่ได้กี่วันก็ไม่รู้ครับสำหรับสิบเอ็ดอันก็พออยู่ได้กันนะครับเอาว่าเรามาเก็บเวลต่อเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับมันอารอนเนี่ยครับตัวอะไรนะครับ มันเหมือนโปเกมอนดอกไม้เลยครับผมไม่รู้เหมือนกันนะกินน้ำก่อนนะครับ ก็ อ๋ออารอน อารอนเราสู้เลยครับเอา <laughs> คือ skill นะครับเรามีท่ามังกรเรากลัวอะไรอ่าสแตนสแครชอ่ะโหแทบไปเข้าเลยครับ โอ้โหดาก็เอาเฮียเอาชิบหายครับ โอเคครับได้ไททันคอร์เหล็กแล้วก็ cobblestone มานะครับ ผมสู้ไม่ค่อยได้เลยวะพอสู้กับอารอนเลย โอเคเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าไหมไปดูกันนิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ดีมั้งไม่ดีกว่ามั้ง เอาไว้ว่าเรากลับบ้านดีกว่านะครับ ดีว่าวะเพิ่งมาเองนะครับโอเคหาเก็บไว้หาแล้วกันนะครับ ดีไหมครับเออคือเราคือแถวนี้ครับผมว่าส่วนมากมันเป็นธาตุหินนะคือคือคือเราเป็นธาตุไฟนะครับ เอาง่ายๆครับคือโปเกมอนธาตุหินนะมันสู้กับธาตุไฟไม่ค่อยได้นั่นเอง อืม ไม่ผิด คือโปเกมอนธาตุไฟมันสู้กับธาตุหินไม่ค่อยได้ครับมันมันแพ้ทางกันนั่นแหละนะครับ คือที่ผมเกิดที่ผมอยากอยากสู้เขตป่าเพราะว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุพืชนะคือธาตุไฟมันต้องใช้พืชแล้วใช่ไหมครับก็ก็นั่นแหละครับ อันนี้ธาตุอะไรมันเหมือนธาตุพืชมากเลยอ้ากระตุก ไม่เป็นไรกลับบ้านแล้วกันนะครับแล้วบ้านเราอยู่ทางไหนวะเนี่ย เอ้าลืมลืมทิศทางบ้านเปิด waypoint ขึ้นมาเอาไม่มีด้วยไม่เป็นไร เฮ้ยโอเค เอาไปว่าเรามาฆ่ามาจิคาทางนี้กันนะครับ ชึบมาจิครับมาจิครับอ้าวลืมไป skill หมดแล้ว ก็สแคตไปครับสแคตสแคตเอมเบอร์ ยูฮูมาจิครับมาจิครับนะครับโอเค ชามิเลียน อ่ะกลับบ้านเดี๋ยวนะครับปึ๊บปึ๊บ ครับเรือมาเย่ พอป่าวะพอนั่นแหละนะ ก็ตามนั่นแหละนะครับผมโอเคครับเรือมานะครับของคัดของครับช่างมันเนี่ยเราปล่อยไว้เรื่อยๆเพราะ ยังไงในอนาคตนะครับเราก็ต้องต้องอะไรวะต้องได้ใช้เนี่ยเพราะว่า เราจะมาเขียนนี้กันบ่อยหน่อยกันนะครับ ซึ่งบ้านเราครับอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงนี้ครับโอเค อ่า เรากลับบ้านกันก่อนนะก็ไปเผาปลานะครับผม อุ้ยโปเกมอนเกิดเยอะมากแหละนะครับหลังจากเราปล่อย เออช่างเถอะครับ มันโกดัสเนี่ยครับโกดอส เรือเรือแตกนะครับสโนว์บอลคิงเลคิงเล คิงเล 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 <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเรา โอ้ นี่มันพาจิริส พาจิริซึมไม่ไม่สู้ไม่สู้เราเรากลับไปฮิวดีกว่าครับผม อ่ะอุ้ยปิกาจูเวลสิบห้าด้วยปิกาจู ปิกาจูเยอะจังเลยนะครับปีกะ ชึบชึบเก็บมาเก็บมาเก็บให้หมด อ่าเอาไม่ได้ โอเคนะครับผม สวัสดีปิกาจู ปิกาจูนะครับเอาไปว่าเราเราเผาปลากันเลยได้กันนะครับปลาที่มีเนี่ยครับสิบเก้าตัวครับ ถ่านถ่านถ่านเดี๋ยวเดี๋ยว มีถ่านอยู่สี่อันแต่ว่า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 อะไรอะ มีอันอื่นอีกไหมถ่านมันไม่มีเหรอเฮ้ยถ่านผมไม่มีเลยเหรอ อ่ะ โอ้โหกล่องโล่งครับนี่ไงถ่านเยอะแยะ นะครับ โอเคครับโอ้เดี๋ยวมีเหลือแค่เดียวตัวอะไรนะเฮ้ยมันอุ้ยอยากไฟอยากไฟไปไฟกันหน่อย อ่าแต่ก็แรง โอ้เราติดพิษด้วยครับ แย่ชนะแล้วครับได้ไฟแฟงมาเอามาแทนนี่แล้วกันนะครับ อ่ะ ไฟแฟง อึบ อ่า ไฟแฟงชึบอ่าโอเคไฟแฟงรัวๆไฟแฟงนะครับ นี่มัน starter เนี่ยเป็นธาตุไฟอิงนะครับโอ้โหโอ้เกือบแพ้ <laughs> เอ้า ผมแพ้เหรอ เอ้าอ๋อรู้สึกว่าผมจะติดพิษตายนะครับ โอเค โอ้เวลเยอะเวลขึ้นเยอะเลยเนี่ยอืมใช้ได้ใช้ได้นะครับ อ่าฮิวก่อนเนี่ยครับ เติมเติมติ้งอ่าอะไรเนี่ย โกรแบต โอเคเอาปลามาครับผมเก็บไว้ก็ต่อนะครับ อ่าสำหรับเนี่ยเป็นโปเกมอนตัวนี้มันจะพัฒนาร่างเมื่อถึงเลเวล อ่าสามสิบหกนะครับจะกลายเป็น อ่าลิซาดอนนะครับก็ก็บอก บอกบอกไว้ก่อนนะนะครับผมโอเค ก็มาเก็บไว้กันต่อนะครับอ่าปิกาจูขอค่าหน่อยเถอะ <laughs> ปีวูหมีบ้าว่า สวัสดีพี่หมีวันนี้วันนี้นายคง คงไม่ดุนะ โอเคครับผม ลิงกระเบลเสียงตัวอะไรกันเลยเอ้า เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เฮ้ยตัวนี้โอ้โหสัตว์พืชมามาฆ่าหน่อยเอ้า มันการหลบแบบหลบแบบหลบแบบดิจิตอลเนี่ยครับไฟแฟงบายโอ้ย โอเค โอ้โหเวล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 สามสิบแล้วนะครับอ๋อนะครับว่ามันโดนอะไรโดน โดนลาวาเผานะครับต้นไม้แถวนี้นะครับผม โอเค อ่านี่มันตัวอะไรเนี่ยชอมูเลียมสเปกรอเวลบลาวนะครับ เอ้ยปิกาจูแล้วปิกาจูเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปีก็ ปิกาอ่ะมันท้าไฟด้วยครับโหนายไม่รู้ใช่แล้วเราโหดขนาดไหนปิกาจู ครับ <laughs> เฮ้ยปิกาจูตบทีเดียวตายเลยโอ้โหไอ้บ้าปิกาจูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถ้าเวลเยอะกว่านี้มันไฟตายเลย อ้ากระตุก มันแรงจังวะเราสายโดนท่าโหดนะครับปิกาจูมีท่าอะไรบ้างวะ อืมช่างเถอะนะครับ โอ้โห โถ่เว้ย การที่ต้องชำระครับปิกาจูไอ้บ้า อี เลดดี้บอกให้มันอะไรครับคน ช่างเถอะครับโอเคแล้วกลับฮิว <laughs> จำทางกลับบ้านไม่อะไรวะจำทางกลับบ้านไม่ไม่ได้สักทีครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นป่าผม หลงทางครับผมเมื่อกี้เก็บไปแล้ว ไอ้ไปคอนก็ตัวเรื่อยๆก็เราก็เก็บเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม ปีเสียงอะไรเสียงบัตเตอร์ฟรีนะครับเป็นโปเกมอน เนี่ยบัตเตอร์ฟรีนั่นแหละครับก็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 นั่นแหละครับ โอ้ โอเคครับขออภัยครับผมพอดีเป็นหวัดนะครับ อ่ะ ชึบชึบชึบโอเคนี่ อ่าได้ปลามาสิบสามตัวโอเค เอาเป็นว่าผม อืมเดี๋ยวดูก่อน เอ่อ ผมผมไม่งี้แล้วกัน ผมผมไม่นอนแล้วกันนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่า อ่าอ่าคือโปเกมอนดำน้ำมันอาจจะเกิดได้ไงเฮ้ยก็ก็ก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ผมไม่นอนแล้วกันนะครับ คือโปเกมอนในตำนานนะครับที่เกิดแถวนี้ก็คือสุขุนนะเกิดตรงนี้ครับ มันเขตบริดจ์นะครับ เนี่ยครับเขตบิดนะครับผม แถวๆเนี่ยครับเขตซ้ายมันคือเขตบิดนะครับ ก็มันจะมีสุขุนเกิดนะครับเอาไว้ผมผมไม่นอนแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อสุขุนเกิดเลยอะเออเกิดไปก็ก็ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมครับผมก็ได้แค่ยืนมองนะครับแต่ก็ โอเคไม่เป็นไร อุ้ยครับร่าอย่างนี้นะ อย่างนี้นะโอเคมันไม่หนีครับมันเป็นคนดีครับมันฟังคำขอของเรานะครับผม โอเคครับเก็บเวลกันต่อนะครับเก็บเวลกันต่อ อ่าฮะมันเรือเราเนี่ยครับเรือเรียกคนออกจากฝั่งเออไม่ใช่แล้วครับ เฮ้ยโจรโจร อ่าเอ็มไปไป อ่ะ มีแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ โอ้ มันหอยเงี้ยครับ ฮึบโอ้โหโหดไว้โหดไว้ อ่ะในกูจะเก็ตมาครับของเราจะ มันว่าของเราไปแก้เก็บแล้วนะครับก็ก็ก็ ก็ยังไงก็ต้องกลับไปเก็บที่บ้านกันหน่อยแล้วกันนะครับแต่ผมไปขอไปเคลียร์ซูแบทด้านนู้นกันเลยกันดีกว่าเนี่ยครับผม ซูแบทจ้านี่มันโปเกมอน ในมุมครับผม ชึบสแคตไปโอ้โหทีเดียวตายเนี่ย <laughs> ไม่แปลกที่ทีเดียวตายเก็บมาเอา เอาแล้วซูแบทหายมึงเจริญพรละโยม นะครับโอเค อ้าวปึ๊บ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 ตัวอะไรเนี่ยครับ อ๋อไม่เป็นไรครับ อุ้ยอะไรเนี่ย อ๋อนกฮูกครับผมเป็นเป็นโปเกมอนนกฮูกนะมันแลเนี่ยครับเหมือนชื่อแต่เทกเลย ไฟแฟง อ่าโซโลโบต้องนนเอเบอร์อ่ะไอ้บ้าธาตุน้ำเจอธาตุไฟ อ่าสปิเล็กอ่าแล้วก็เล็กไปเย่ ตัวอะไรเนี่ยครับไฟแฟงไปแล้วกัน ฮึบโอ้โหโปเกมอนเขาเยอะมากครับผม โอเค นะครับ เอาเป็นว่าเรากลับบ้านก่อนนะครับ ซื้อมาเราเนี่ยก็ก็จำทางกลับบ้านไม่ไม่ได้สักทีนะครับโอเค เดือบเดือบเดือบวิ่งไปวิ่งไปเย่กลับบ้านกันเลยนะผม ชุบชุบชุบกระโดดกระโดดวิ่งดึงอ่า ไปพาพาเพื่อความเท่นะครับเกี่ยวไหมไม่รู้ครับผม <laughs> พอดูยากนะครับโอเคบ้านเราอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ยผมว่าเดี๋ยวสัก part หน้าผมจะมาเคลียร์ต้นไม้แล้วนะไม่ไหวครับต้นไม้มันรกเหลือเกินนะครับ โอ้โหในบ้านเรา ไม่ไม่ได้บ้านสิโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ โอเค ครับผม อ่ะเอาเป็นว่า part นี้ก็ขอ จบกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ